สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาภาษาไทยและสำหรับการเรียนวิชาภาษาไทยของเราในวันนี้นะลูกนะครูออยไม่ได้มีใบงานให้นักเรียนทำแล้วก็ไม่ได้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยลูกแต่วันนี้นะคะครูออยจะมาเชิญชวนให้นักเรียนอ่านหนังสือโดยเนื้อหาการอ่านของเราในวันนี้นะลูกจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบเอ็ดนะคะโดยมีชื่อเรื่องว่าการผันอักษรสำหรับการผันอักษรก็คือจะเกี่ยวข้องในเรื่องของวรรณยุกต์ลูกโดยวรรณยุกต์จะมีทั้งหมดสี่รูปนะคะแต่เสียงของวรรณยุกต์นั้นจะมีอยู่ห้าเสียงสำหรับรูปวรรณยุกต์เราทบทวนกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างสำหรับรูปวรรณยุกต์จะมีไม้เอกไม้โทไม้ตรีแล้วก็ไม้จัตวาแต่ถ้าเป็นเสียงวรรณยุกต์จะมีเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวานะคะและสำหรับการผันอักษรนะลูกในเนื้อหาของพี่ป สองนะคะจะเป็นการผันอักษรโดยแบ่งออกเป็นการผันอักษรสูงการผันอักษรกลางแล้วก็การผันอักษรต่ำซึ่งในส่วนของอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์ครูออยก็ได้ให้เนื้อหาให้ความรู้นักเรียนไปแล้วนะลูกว่าแต่ละหมู่นั้นมีกี่ตัวนะคะแล้วก็มีพยัญชนะอะไรบ้างซึ่งอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นะลูกพอเรารวมพยัญชนะด้วยกันก็จะได้เท่าเดิมคือสี่สิบสี่ตัวนะคะเป็นการแบ่งพยัญชนะไทยออกเป็นหมู่หมู่นะลูกอักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวอักษรกลางมีเก้าตัวแล้วก็อักษรต่ำมีกี่ตัวคะอักษรต่ำมียี่สิบสี่ตัวจะให้นักเรียนนะลูกไปฝึกอ่านนะคะโดยอยู่ในแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าแปดสิบเก้าไปจนถึงหน้าเก้าสิบให้เราไปดูว่าในส่วนของอักษรสูงที่มีสิบเอ็ดตัวเวลาผันเสียงนั้นสามารถผันได้กี่เสียงซึ่งอักษรสูงนะคะผันได้สามเสียงจะได้เสียงเอกเสียงโทแล้วก็เสียงจัตวาให้นักเรียนไปฝึกอ่านตัวอย่างนะลูกแต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะผันอักษรสูงครบห้าเสียงเราจะต้องทำยังไงเราไปลองอ่านดูนะคะจากนั้นในส่วนของอักษรกลางที่มีเก้าตัวอักษรกลางสามารถผันได้ห้าเสียงได้ทั้งสามัญเอกโทตรีจัตวาและถัดมาเป็นอักษรต่ำซึ่งอักษรต่ำก็จะผันได้สามเสียงเช่นกันโดยอักษรต่ำจะได้เสียงสามัญเสียงโทเสียงตรีและถ้าหากเราอยากจะผันอักษรต่ำให้ครบห้าเสียงเราจะต้องทำอย่างไรตรงนี้จะมีให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอักษรสูงผันได้สามเสียงได้เสียงเอกโทจัตวา อักษรกลางได้ห้าเสียง ได้สามัญเอกโทตรีจัตวา ส่วนอักษรต่ำจะผันได้สามเสียงเหมือนกับอักษรสูง แต่ผันได้เสียงสามัญ เสียงโทแล้วก็เสียงตรีนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปอ่านทบทวน โดยวันนี้อยู่ที่หน้าไหนนะลูก หน้า แปดสิบเก้า แล้วก็หน้า เก้าสิบ นะคะ ซึ่งวันนี้ถ้าเราอ่านเราจะได้ทบทวนด้วยว่าอักษรสามหมู่ที่ครูออยเคยให้ทำใบงานให้ทบทวนบทเรียนต่างๆ ทำชิ้นงานต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง บางคนลืมไปแล้วด้วยนะคะว่าแต่ละหมู่นั้นมีพยัญชนะอะไร แล้วก็มีหลักการจำอะไร ยังจำกันได้ไหม ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งอะไรพวกนี้ยังจำกันได้ไหมลูก ถ้าใครจำไม่ได้ก็ใช้โอกาสในการอ่านของเราวันนี้ทบทวนด้วยเลย เราได้ทั้งการทบทวนการผันอักษรยังไม่พอ เราได้ทบทวนในเรื่องของไตรยางหรืออักษรสามหมู่ด้วยใช่ไหมคะ วันนี้ครูออยมาชวนนักเรียนอ่านหนังสือนะลูก เพราะฉะนั้นอยู่ที่หน้าไหนคะ อยู่ที่หน้า แปดสิบเก้า ไปจนถึงหน้า เก้าสิบนักเรียนอ่านนะลูกนะ เพราะว่าจะได้ทบทวนด้วย ทบทวนผันเสียง ฝึกผันเสียง แล้วก็ทบทวนอะไรด้วยนะ ทบทวนไตรยางอักษรสามหมู่ และเราก็จะได้รู้ด้วยว่าอักษรแต่ละหมู่นั้นสามารถผันได้กี่เสียงนั่นเองค่ะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ